เจ็ดมหาสมัยสูตรต่อปริมันจ่าทีสังราชาทตารัตโทปัสสาสติกันทัพพนังอธิปติมหาราชายุสสิโสปุทาปิตัสสะมหาโวอินทันนามาหะปาราทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยุสสิโนมุทามนาภิกขามุงภิกขุนางสมิติงวานังตาขีนันจ่าทีสังราชาวิลุนโธตัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายุสสิโสปุทาปิตัสสะมหาโวอินทันนามาหะ ติมันโตชติมันโตนวันโตยศศิสิมุขุทมนาภิกามงภิกขุนังสัมิสติงว่านางปัจฉิมันจ่าจิสังราชาวิโรปกโคปัสซาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตัยปิสสะภาหามโวินทนานามหปราอิติมันโตชติมันโตนวันโตยศศิสิมุขุทมนาภิกามงภิกขุนังสัมิสติงว่านางตารันจ่าจิสังราชากุเวโลตัสาสติ เอก้านังที่ปฏิมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะปะหาโวอินทนามามหาภาราอิติมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทามนาพิกามังพิกุณังสมิติงวะนางปุริมะที่สร้างถาตระรัตโตทกิเนนวิรุนเโกปชิเมนาวิลูปะโกกุเวโลอุตตลังทิสั่งจัตารโอเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสัทถันรมมนาอัตธังสุ วะเนกาปิราวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสักอากูวันจะนิกาสุภาอายาคุเทนตุเวเทนจุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสตโทจะจินทะอันโุนิคันโุจัปนาโทโอปามโยจัทิวสุโตจะมาตุลิจิตาเสโนจะคันตโป อรราชาชนโสุโาคูปัญจสดสิโคเจวะติมพารุสุริยวัชชาสาเอเตจันเยจ,จราชานนคันทภาสหราชุภิโมทมานาพิกามงพิกุนังสมิติงวะนังอัทาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัชกากัมภารัสตราอาคูปายาคาสหายตาิพิ ยาโมนาทตารัตถาจะกอาภูนาคายะสสินโนเอราวันโนมหานาโคโตภาคาสมิติงวานังเยนาคาราเชสหัสาหันติทิพาธิชาปักขิวสุตะจักคู่เวหายะสาเตวนามัชชะปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตะทา นาคาราชานมาสิสุปันนตโอเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปันนาสารนามะกังสุปุทังชิตาวะชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาพาตโล วาสวัตเซติิมันโตจุติมันโตกาละกัญชามหาปิสมะอสุลาธานะเวคาสะเวปจิติสุจิตติจัปะหาราโทนัมจิสหสัตัญจะภรริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันหิตวาพิลิงเซนังพระิงเซนังลาหุพัทธมุปาคุงสมาโยธานิพันติ ภิกุนางสนิทจริงวนังอาภูจัเทวาปตวิจเตโชวายโยจัตตาคุโมวรุณาวารุณาเทวาโสโมจัตยัสสาสกายัสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาภูเทวายัสสิโนจัศสิเตจัศสิตาคญาสเพนานัตะวนิโติติมันโตชิติมันโตนาวันโตยัสสิโนโมธรรมนาภิกามโงพิกุนางสนิทจริงวนังอินทุจัตเทวาสหะริจัต อะสมาจตุเวยมารยันทัสุปนิสาเทวายันธามาคูปุรักิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรักิตาอขตานิปุรักิตาวาอาคูมันทวาราหกาวาสุนังวาสโวเสตโทสะโกปาคปุรินทโทสิเตสัสธาขยาสเพนานาตวะนิโนที่มันโตสิที่มันโตวนาวันโตจสุติโน โมทมนาภิกษมังพิคุณังสินิยงังนังอาตาคูสาวคูเทวาชละมักคิสิขาลิวะอลิทักกาจโรชาจะอุมาปุภาณีพาสีโนวรุณาสหธรรมาจัตติตาจอเนสกาสุเลยาลุจลาอาคูอาคูวาสวานนสีโนตเศเตตัสทากายาสเปนานตวานิโนอิทิมันโตเชติมันโตนาวันโตเชตกิโน โมทมนนาพิการมงพิคุณังสมิติงว่านังสัมมานามะสัมมานาโมนุสสะโมนุสุตตมาถาปุตุสิกาอาคูอาคูมโนปุตุสิกาอาถากูหราโยเทวาเยจจารโลหิตวาสิโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายศสสิโนตัสิเตสัสตะตายาตเปนานาตวานิโนอิติมตโตชิติมตโตวนาวันตยศสสิโนโมทมนนาพิการมงพิคุณังสมิติงว่านัง กากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนัสสาโอทาตขยหาปามโมคาอาคูเทวาวิจักขะนาสทามัตตาห้าระคชาอิสกาจายสัสสิโนฐานะยังอาคาปิจุโนโยติสาอภิวาสิติจเสตสัสถตาขยาสเินานตตะวนิโนอิทิมตัวโติมตัววนาวันโตยัสสีโนโมทามนาภิกาุมังคุนังสมิติงวะนัง เขมียาตุสิตายามาตตกาจายัสสิโนสัมพิตะกาลามัสยิธาจตินามาจะอาสวะอิมานะรติโนอาคูอัทาคูประนิมิตาจะเสเตสัะตากายาสัพเพนานาตตะวันนิโนอิติมันโตัวชิติมันโตวันนาวันตยัสสิโนภูธามานาพิกามังพิพนังสุนิวานังตัศเทเตเทวายกายาสัพเพนานาตตะวันนิโน นามันวเยนะอาคันชุงเอจันเยสสจิสาสหะปวุฒาชาติปิชาติมักขีลังโอคตินนามะนาสวังทาเคโมคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุปรมาปรัปมาโตจะปุตตาอิติมาโตสหสันนังกุมารโรติโตจะตัวปาคาสอมิติว่านังสหัสสะพรมาโรกานังมหาปรมาพิติ สติปปันโนสติมัตโตพิสมากาโยชสัตสิโสทัสเสตถิสราคูปเจกบวาสวัตติโนเตสันจะมัจจโตอาคาอาลิโตปะริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตอินเทเทเวสุภมิเกมาลเซนาภิกามิภาสากันหัสสัมันทิยังเอตัคันหะตาภันธาตา อาเคนะพันธุมัตถุพันธะมัตถุสมนตาปริวารีะมะโวมุนกิตะโกจีนังอิติตธมหาเซนุันหาเสนังอปัยอภเปสยิปานิณาตระมาอาจจะสรางกตวานะเพระวงยะธาปาภุสโกมิโพธนยันโตสวิจุโก จะทาโซปัจอทาวัติสร้างกุฏโถอสยังวเสทันจะสพังอภิญญาญาอวักิตตวานจะกุมาต่ตัวอตยุศตาเศราเกาสนิรตมารัสนาพิกันตาเตวิชานาอภิโกเดีจะอัตตปมะกะลุงสตวะพุทธะส้างสนังวีตราเคหิปกามงเนีสร้างโลมันปีเฉยงเพวิชิตาสงขามาพยาธิตายจสสินโน मोदन्ति सः भूतेः सावकाते शमीसुता ते